พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้วูดดี้เปลี่ยนไปแล้วครับ ผมกลายเป็นคนชอบทำอาหาร เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะกระทะกระทะที่ทำให้การทำอาหารยาก เลยทำให้ผมรักการทำอาหารมากขึ้น อย่างที่ทราบกันดีครับว่ากระทะของคุณที่บ้านส่วนใหญ่ จะเป็นแบบนี้ครับ วูดดี้ไม่กล้าใช้กระทะแบบนี้แน่ เพราะอาจมีสารตกค้างและเป็นอันตรายได้ วันนี้วูดดี้ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะนำเสนอกระทะกระทะรุ่น Series เหนือกว่าด้วยนวัตกรรมกระทะเคลือบ ด้วยเทคโนโลยี จึงทำให้กระทะรุ่นนี้
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
กระทะกระทะรุ่น Series นี้วูดดี้รับรองครับว่าถ้าใช้แล้วจะ แน่นอนครับ แต่ก่อนอื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้
อาหารจะติดกระทะมากกว่าเดิม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อจากนี้คือเรื่องจริงครับ ไม่ใช้ Special Effect ใดๆทั้งสิ้น ใช้ไฟอ่อนๆ ก็พอนะครับ กระจายความร้อนได้ดีมากวูดดี้รู้สึกเหลือเชื่อมาก แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับการทำอาหารจริงๆครับ กระทะกระทะรุ่น Series ราคาเพียง
สองล้าน
บาทครับ ซึ่งบอกเลยว่า
อารามสงฆ์ซ่อนมาร
เรามาเป็นครอบครัวกระทะกระทะกันเถอะครับ